สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมคลื่นมุกดาหารอาหารการกินนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาพบกับอาหารการกินอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นประเภท ผักน้ำพริกนะครับ วันนี้ผักน้ำพริก สไตล์ปิกนิกนอกบ้านนะครับ <laughs> ผีตองเขียวนะครับผม นั่งอยู่นอกบ้านนะครับผมตามมาชมนะครับเป็นน้ำพริกอะไรนะครับ นี่คือ ไตปลาแห้งนะครับ ซื้อเข้ามานะครับผม ก็ จะเอามาดัดแปลงนะครับเป็นน้ำพริกนะครับวันนี้ ก็ ทุกอย่างที่เขาปรุงมาแล้วเจ้าของปรุงมาแล้วก็เป็นผลประโยชน์ของเจ้าของปรุงนะครับผมแต่ขึ้นบนอาหารวันนี้จะเอามา ดัดแปลงนะครับ ลงในครกเลยนะครับ ตำครับตำไตปลาแห้งของเราก่อนนะครับ รสชาติมีในตัวอยู่แล้ว นะครับผม ตำลงครกให้ละเอียดก่อนครับ ละเอียดแล้วนะครับไตปลาของเรา วันนี้ขึ้นบนอาหารต้มสุกลงไปนะครับ ก็จะเป็น ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ต้มแล้วนะครับ ให้ความหอม เทลงไปในครกนะครับ คนครับคน คนน้ำพริกไตปลาของเรานะครับ หน้าตาสีสันนะครับ น้ำพริก ไตปลาแห้งนะครับวันนี้ครับ เทลงจานนะครับ จานน้ำพริกของเรา น้ำพริกไตปลานะครับพริกไตปลานะครับ วางลงบนถาดผักเลยนะครับ น้ำพริกไตปลาของเรานะครับ มีผักเยอะแยะเลยวันนี้นะครับหลายอย่างนะครับ ผักบุ้งลวกนะครับหน่อไม้มะเขือแตงกวา แล้วก็มีถั่วฝักยาวลวกนะครับ ยอดมะระขี้นกด้วยผักไส้นะครับผม ยอดสะเดาวอ่อนนะครับให้ความขม น้ำพริกของเรานะครับน้ำพริก ไตปลาแห้งนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา เป็นอาหารการกินอย่างหนึ่งนะครับผมน้ำพริกนะครับวันนี้ขออนุญาตปิกนิกนอกบ้านนะครับปิกนิกนอกบ้าน กินน้ำพริกปิกนิกนอกบ้านนะครับผมอยู่ท้ายสวนบ้านนะครับ วันนี้กินกับข้าวสวยนะครับ ก็กำลังจะ ถึงเที่ยงนะครับผมเป็นอาหารกลางวันนะครับผมแดดกำลังจ้าเลยอยู่ท้ายสวนนอกบ้านนะครับผม ภาพไกลเปล่าเนาะ ทดสอบนะครับเพราะว่านั่งกับพื้นวันนี้ขอนั่งกับพื้นนะครับ ปูด้วยใบตองนะครับ ใบตองเขียว <laughs> ผีใบตองเขียวนะครับผมอ่ะมาเลยครับประทานข้าว ครับผมทานน้ำพริกด้วยกันนะครับ โอ้ข้าวติดช้อนเลย ก็จะเผ็ดนะครับผม รสชาติ แตงกวาครับ ทานผักน้ำพริกวันนี้ครับผม หาเพื่อสุขภาพนะครับ สลัดก้อนนะครับ หวานกรอบ หน่อไม้ต้มครับ ยอมรักขี้นก มันจะขมนั่นดูนะครับลองดู ผมได้ใจครับผมได้ใจ ผักบุ้งลวกครับผมผักบุ้งไทยนะครับ อร่อยครับอร่อย น้ำพริกนะครับ รสชาติเผ็ด ไตปลาแห้งนะครับ เป็นอาหารทางภาคใต้นะครับผม ของประเทศไทยนะครับ ได้พี่น้องได้กินข้าวต้องกันนะครับ <laughs> แซ่บๆครับแซ่บๆ ได้พี่น้องเด้อกินข้าวเด็ดนะครับผม กินข้าวง่ายเด้อวันนี้ครับผมกินข้าวง่าย ตำป่นไม่ตำป่น ป่นแต่ปลาครับ คลื่น มุกดาหารนะครับอาหารการกินนะครับ YouTube Channel ครับผม ช่องใหม่ครับช่องใหม่เพิ่งเปิดครับผม คอนเทนต์ธรรมดาธรรมดานะครับผม บ้าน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 ครับ อยู่ท้ายสวนหลังบ้านครับวันนี้ อากาศก็ร้อน พริกก็เผ็ดนะครับ ยอดสะเดาอ่อน มะเขือครับ วันนี้พาทานผักครับผมกินผักน้ำพริก รสชาติเผ็ดนะครับ หน่อไม้ต้ม เขาบอกหน่อไม้ลวก ต้องเอามาต้มอีก <laughs> หน่อไม้ลวกคือชื่อของเขาครับผมลวกเดียวไม่จืดนะครับต้องต้ม ต้มให้ความขมก็หาย ผักบุ้งไทยลวก เก็บของร่องข้างบ้านครับ อาจจะทำหูอื้อ ตาผ้ามัว เพราะความเผ็ดนะครับ ยอดผักไซ ราคิโนะครับผม ผม ตับเอกลักษณ์ของเขา สลัดก็ กินเสร็จตัวคงจะเขียวนะครับผม เขียวมันตัวบุ้งนะครับ กินผักเยอะตัวจะเขียวเป็นบุ้งเลย อร่อยครับอร่อย ทานกันครับ เผ็ดแล้ว เผ็ดเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะครับผมไตปลาเนี่ย ไม่ได้ปรุงเองนะครับ ซื้อเข้ามา เผ็ด คำเตือนก็คง ถ้าไหนทานเผ็ดไม่ได้ก็ คงไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าไหนทานเผ็ดได้ก็ไหวได้ไหวอยู่นะครับ มากเผ็ดมาก ขอซดน้ำตะไคร้ดีกว่านะครับ เผ็ดครับเผ็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับผม คลื่น มุกดาหารอาหารการกิน YouTube Channel นะครับผม ไลค์ให้ด้วยนะครับ แชร์ผมด้วยนะครับผม ติดตามด้วยนะครับ <laughs> ก็เห็นใจครับผมช่องใหม่ช่องใหม่นะครับ หนทางอีกยาวไกลนะครับผม ก็สำหรับเมนูนี้ครับผม น้ำพริกไตปลาแห้งนะครับผมคงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เจอกันคราวหน้าคลิปหน้าก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คลื่นมุกดาหารก็ สวัสดีครับ